น้องทำโปรแกรมให้เสร็จก่อน
เราทำไงไปได้ไกลแล้ว
สุดเกิน
เออจริงๆมันก็ไปได้ไกลสองอันเลยเนาะไอยอันอันอันสองน่าจะไกลกว่า
สวัสดีครับ และนี่คือการ
ถ่าย vlog
นั่งทำคอมพิวเตอร์
ไม่ไม่ไม่นี่คือ test การทดลองที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง test การทดลองครั้งที่หนึ่ง
คอมพิวเตอร์
ถ่าย vlog นะฮะ โอ้ย
เฮ้ยกล้องดี
เดี๋ยวกล้องใช้ไม่ได้เอาใช้ได้เหรอ
ได้ กล้องดีนะ
ได้
เฮีย ตอนนั้นว่ากูนะกูเปิดก็ใช้ไม่ได้
มันมันไม่มีจิตวิญญาณ มันไม่มีจิตวิญญาณแห่งการใช้เทพเจ้าแห่งคอมพิวเตอร์ก็เลยไม่รับใช้
มันจะมีใคร เอาตรงไม่สนใจ
ไม่ไม่ไม่ เออรอนนี่ รณพงศ์
หัวนั่นเลย
อันนี้ก็คือเจ๊ใหญ่ของกลุ่มนะฮะ
ไอ้ยาเร็วอยู่ด้วย
ตอนนี้โปรแกรมก่อน เดี๋ยวเก่าหยุดอัดก่อนน้อง อย่าเพิ่ง อะไร
ทั้งลง
อย่าเพิ่งก่อนอัพโหลดก่อน
ไอ้ จะได้รีบทำรีบรีบ